สวัสดีครับ ผมเบิ้มเตชพันธ์นำบุญสิมพลจาก TorqueThailand Channel นะครับ วันนี้เราประกาศมาเป็น Snack Review นะครับผม Toyota Camry สองจุดห้า HEV Premium Luxury นะครับผม ซึ่งทาง Toyota เนี่ยต้องการนำเสนอ Camry ในรูปแบบใหม่จากเดิมนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนในรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องความหรูหรานะครับ แต่ในรุ่นใหม่เนี่ยครับผมจะเน้นในเรื่องของความสปอร์ตที่มีมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราเช่นเดิมนะครับผมใน Toyota Camry ใหม่นะครับผม นอกจากนี้ครับด้วยหน้าตาแล้วก็เอกลักษณ์ที่มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมถูกถ่ายทอดลงมาสู่ Toyota Camry ใหม่นะครับผมพร้อมด้วยการเพิ่มตัวถังแบบ ที เอ็น จี เอ นะครับซึ่งส่งผลให้ช่วงล่างหรือการขับขี่ของตัว Camry นะครับผมทำได้ดีและมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมเจ้า Toyota Camry ยังมีการเพิ่มระบบความปลอดภัยต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับผมในเรื่องการตรวจจับก็ดีนะครับจากเดิมที่จะตรวจจับได้เฉพาะรถยนต์นะครับตัวรุ่นใหม่นี้สามารถตรวจจับจักรยานและบุคคลรวมถึงมอเตอร์ไซค์ได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มในเรื่องของ ระบบช่วยอยู่ในเลนนะครับมาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่าง และนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันใหม่นะครับอย่างระบบช่วยเตือนพร้อมเบรกนะครับผมขณะถอยจอดนะครับผม ซึ่งถือว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็การเพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปในตัว Toyota Camry ใหม่ ล่าสุดนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า Toyota Camry รุ่นใหม่นี้นะครับมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมนะครับผมเดี๋ยวพบกันครับโดยในตัวที่เรามา Select Review คันนี้นะครับผมจะเป็นรุ่น Toyota Camry สองจุดห้า HEV Premium Luxury นะครับผมซึ่งเป็นตัวไฮบริดรุ่นล่าสุดนะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮบริด generation ที่สี่นะครับผมที่ทาง Toyota พัฒนาออกมานะครับให้มีความประหยัดมากขึ้นและยังคงไว้ซึ่งความสปอร์ตนะครับผมในการขับขี่นะครับ นอกจากนี้นะครับผมในตัว Toyota Camry ใหม่นี้นะครับผมจะมีสิ่งที่แตกต่างจากตัวรุ่นก่อนก็คือเรื่องของกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับผมที่เน้นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยการตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับผมทำให้ดูมีความสปอร์ตกว่าในรุ่นก่อนนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของโคมไฟเนี่ยครับผมถ้าเป็นตัวในไฮบริดเนี่ยรุ่นก่อนๆเนี่ยจะมีโคมสีฟ้านะครับผมซึ่งในรุ่นใหม่นี้นะครับได้มีการยกเลิกโคมสีฟ้าออกทำให้ทุกรุ่นนะครับผมจะเป็นโคมใสแบบนี้หมดทั้งหมดนะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของกระจังหน้ามีการออกแบบตกแต่งให้มีความสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมครับโดยยึดในหลัก ดี เอ็น เอ นะครับผมของทาง Toyota เอามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวในตัวรุ่นต่างๆไม่ว่าเป็น Altis Cross หรือ Corolla หรือตัว Yaris นะครับผมซึ่งสังเกตจากกันชนหน้าเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับผมซึ่งเป็นหน้าปักขนาดกว้างนะครับผมพร้อมเส้นสายที่ดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมกับเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า HEV Premium Luxury คันนี้ก็ถือว่าทำออกแบบมาได้อย่างดูลงตัวแล้วก็ดูน่าสนใจทีเดียวครับเรามาดูในส่วนด้านข้างนะครับผมในด้านข้างของเจ้า Toyota Camry Hybrid ตัวใหม่นี้นะครับผมมีการแตกต่างจากรุ่นเดิมในเรื่องของล้อนะครับซึ่งในรุ่นก่อนนี้จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งในรุ่นใหม่นี้จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมเป็นลายซี่นะครับตัดรมดำครับ ซึ่งให้ความดูสปอร์ตและดูสวยงามและยังคงไว้ซึ่งความหรูหราไว้อย่างดีนะครับสำหรับเจ้า Camry ใหม่ นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันให้อีกด้วยนะครับผมซึ่งจะมีซ่อนไว้เวรต่างๆ ไม่ว่าเป็นหน้ารถหรือกระจกมองข้างหรือรวมถึงด้านท้ายนะครับผมซึ่งสามารถแสดงผลรอบคันเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ในแค่แผนที่แคบได้เป็นอย่างดีนะครับผมนอกจากนี้ในรุ่นนี้นะครับผมยังมีระบบซันรูฟมาให้บนหลังคานะครับผมเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ด้านข้างก็ยังคงมีสเกิร์ตข้างนะครับด้านหน้าด้านหลังไว้ให้เราด้วยนะครับให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติที่สมส่วนแล้วก็ดูน่าสนใจและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับผมมีการแตกต่างจากรุ่นเดิมก็คือไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบออกแบบใหม่นะครับผมพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับซึ่งมีความโดดเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากกว่าเดิมนะครับพร้อมกับโลโก้สีฟ้านะครับผมซึ่งเป็นโลโก้ของรุ่นไฮบริดนั่นเองนะครับผมพร้อมกับเครื่องหมายไฮบริดด้านล่างมุมขวานะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่น สองจุดห้า HEV Premium Luxury นั่นเองนะครับผมนอกจากนี้ในสเกิร์ตด้านล่างนะครับมีการตัดดำนะครับเพื่อเน้นความสปอร์ตและดูลงตัวมากยิ่งกว่าเดิมนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับผม สำหรับภายในของเจ้า Toyota Camry ตัวใหม่นี้นะครับผมมีความหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนะโดยเฉพาะตัวไฮบริดนะครับผมมีการแสดงหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับผมซึ่งเป็นหน้าจอดิจิตอลตรงกลางนี้นะครับผมแสดงผลการทำงานต่างๆของรถนะครับผมไม่ว่าเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของระบบการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าระบบเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเรื่องการจอดหรืออะไรต่างๆถูกแสดงนี้นะครับส่วนด้านซ้ายนะครับผมหน้าจอเนี่ยจะเป็น แบบตัวแสดงพลังงานการขับขี่ไฮบริดนะครับเป็นระบบ Eco ระบบชาร์จระบบ Power นะครับในการขับขี่ซึ่งแสดงให้เห็นการขับขี่ของเราว่ามีการกดคันเร่งแค่ไหนนะครับส่วนด้านขวาเป็นเรื่องของความเร็วนะครับผมก็ถูกแสดงไว้อย่างครบครันนะครับผมในมุมด้านขวาล่างนี้นะครับผมก็จะมีปุ่มเปิดน้ำมันนะครับเปิดด้านท้ายนะครับผมกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมซึ่งแสดงผ่านหน้าจอตรงกลางนะครับผมขนาดเก้านิ้วนะครับซึ่งในตัว สองจุดห้า ธรรมดานะครับผมซึ่งไม่ใช่รุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วเท่านั้นครับอย่างในรุ่นท็อปอย่าง สองจุดห้า HEV นะครับผม Premium Luxury เนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาดเก้านิ้วนะครับซึ่งจะมีความโดดเด่นกว่านั่นเองนะครับผมรวมถึงระบบอ่า Traction Control นะครับระบบเปิดไฟตัดหมอกก็ออโต้นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยมีการปรับดีไซน์วัสดุที่ใช้นะครับเป็นหนังแท้นะครับผมให้ความสัมผัสที่ยอดเยี่ยมขึ้นกว่าเดิมนะครับผมรวมถึงระบบควบคุมการทำงานต่างๆของรถนะครับไม่ว่าเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผมรวม Lane Keeping หรือตัวช่วยอยู่ในระยะในเลนนะครับผมตรงนี้ก็มีไว้อย่างครบครันรวมถึงการ setting นะครับก็ถูกใช้งานอย่างง่ายดายนะครับผม ส่วนด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบ multifunction ต่างๆนะครับเรื่องเสียงเรื่องการโทรออก หรือการเปิดวิทยุครับโดยชุดลำโพงของรถคันนี้ใช้นะครับผมจะเป็นชุดลำโพงของของ เจ บี แอล นะครับซึ่งให้เรื่องเสียงที่ค่อนข้างไพเราะอยู่แล้วนะครับและความยอมรับจากทั่วโลกนะครับผมซึ่งถึงเรื่องความทุ้มเสียงที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานในเรื่องของความหรูหราได้เป็นอย่างดีนะครับผมซึ่งเสียงเพลงนี้น่าจะถูกใจเจ้าของรถ Camry อย่างแน่นอนครับนอกจากนี้การดีไซน์นะครับมีการออกแบบมีการใช้ไม้นะครับผมมาใช้ในตรงด้านนี้นะครับผมให้มีลวดลายที่ความหรูหรา ยังคงอยู่นะครับ แต่แต่เป็นไม้สีดำนะครับ เพื่อให้เน้นถึงความสปอร์ตนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับผม ในเรื่องของแผงกระจกนะครับควบคุมสวิตช์กระจกเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนวัสดุนะครับผมให้เป็นแบบ black gloss นะครับผมซึ่งมีแบบด้านนะครับ ซึ่งดูสปอร์ตมากขึ้นขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับทำให้ ภาพลักษณ์ของเจ้า Camry เนี่ยออกไปทางแนวสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม และน่าจะถูกใจกับผู้ขับขี่นะครับผมนอกจากนี้ยังมีตัว wireless charging มือถือนะครับ อยู่ตรงเวนี้ให้ด้วยนะครับผมพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี นะครับตรงนี้นะครับแล้วสิบสองโวลต์ก็มีให้อย่างครบครันนะครับผมนอกจากนี้ยังมีในตัวรุ่น อี เอช อี วี ตัวท็อปตัวนี้นะครับผมยังมี เบาะเย็นนะครับผมสามารถปรับเบาะเย็นได้จากบริเวณนี้นะครับผมมาให้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีโหมดให้เลือกการขับขี่มี Eco นะครับ Normal Sport นะครับผมรวมถึง อี วี Mode ซึ่งเป็นโหมดใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับผมมี brake hold มาให้นะครับ Parking มาให้นะครับถือว่ามีให้อย่างครบครันในการขับขี่นะครับผมแล้วส่วนของสวิตช์แอร์นะครับเป็นแบบ Dual นะครับแยกสองฝั่งนะครับผมซึ่งมีการออกแบบมาได้อย่างลงตัวและดูดีเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้ในตัวนี้ครับตัวท็อปนี้จะมีซันรูฟมาให้อยู่บริเวณนี้นะครับผมโดยที่เบาะด้านหลังเนี่ยยังสามารถมีปุ่มสลับปรับ ปรับเบาะได้ด้วยนะครับผมซึ่งถือว่าทำได้มายอดเยี่ยมนอกจากนี้ตัวเบาะที่นั่งเนี่ยมีการทำ memory สาม สามตำแหน่งให้กับผู้ขับขี่ด้านหน้าด้วยนะครับผม นอกจากนี้ยังมีม่านที่กระจกหลังให้ทั้งสองฝั่งครับรวมถึงม่านที่ฝาท้ายก็มีมาให้อีกด้วยนะครับสำหรับเจ้า Camry ใหม่นี้นะครับถือมีความสำคัญในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยในการนั่งนะครับถือว่ามีความโอ่อ่าและกว้างขวางค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ดูแล้วนั่งไม่อึดอัดนะครับผมคนตัวใหญ่นั่งก็ไม่มีติดเรื่องปัญหาเรื่องหัวรวมถึงด้านท้ายนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Toyota Camry คือเป็นพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างครับสำหรับผู้ที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนั่งหลังเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องศีรษะนะครับรวมถึง legroom ก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยได้มากขึ้นด้วยนะครับผมยังนั่งได้อย่างสบายและไม่อึดอัดแน่นอนครับผม ซึ่งถือว่าตอบโจทย์ความเป็นผู้บริหารและยังคงไว้ซึ่งความสปอร์ตไว้ได้เป็นอย่างดีสำหรับเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury นี้ถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับผม ในส่วนเครื่องยนต์ของเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury นะครับเป็นเครื่องยนต์ Hybrid Generation ที่ สี่ นะครับของทาง Toyota กับเครื่องยนต์ สองจุดห้า Dynamic Force นะครับผมโดยเฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ให้แรงบิดที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับผมทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด แปดสิบแปด กิโลวัตต์ที่ให้พละกำลังแรงบิดถึง สองร้อยสอง นิวตันเมตรนะครับผมรวมแรงม้า ของเครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับให้แรงม้าที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมซึ่งถือว่ามากเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมและให้การตอบสนองการขับขี่แบบสปอร์ตได้อย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของความประหยัดนะครับผมตามที่ Toyota ได้แจ้งไว้ก็คือความประหยัดของเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury เนี่ยนะครับผมสามารถทำอัตราความประหยัดได้ถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับเทียบเท่ากับใกล้เคียงกับรถ Eco Car เลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความประหยัดนะครับนอกจากนี้ถ้าเทียบกับตัว สองจุดห้า ธรรมดาซึ่งมีราคากำลังม้าอยู่ที่ สองร้อยเก้า แรงม้านะครับผมซึ่งถือว่ามีความสูสีกันนะครับแต่ให้การตอบโจทย์เรื่องความประหยัดที่แตกต่างกันนั่นเองนอกจากนี้ในตัว Camry รุ่นใหม่นะครับผมจะไม่มีเครื่อง สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ จะมีเฉพาะเครื่อง สองจุดห้า เบนซินธรรมดากับ สองจุดห้า ไฮบริดนะครับผมให้ในการเลือกซื้อหรือใช้งานนะครับผมซึ่งก็น่าจะเพียงพอและตอบโจทย์กับลูกค้าของ Toyota ได้เป็นอย่างดีในเรื่องความประหยัดและเรื่องกำลังในการขับขี่นะครับผมเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับผม จากการที่เราได้เห็นนะครับเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury นะครับผมที่เรามาได้มาแสดงรีวิวในวันนี้นะครับก็ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องหน้าตาและเรื่องของสมรรถนะของตัวถังจากระบบ ที เอ็น จี เอ นะครับซึ่งเป็นโครงสร้างแบบใหม่ของ Toyota ที่ทำให้การขับขี่ของรถเนี่ยยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมนอกจากนี้เรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆที่มีถูกนำมาใช้ในเจ้า Toyota Camry ตัวใหม่เนี่ยถือว่ามีการเพิ่มเติมอย่างน่าสนใจมากทีเดียวนะครับในเรื่องความปลอดภัยนะครับผมนอกจากนี้เรื่องความสะดวกสบายหรือความหรูหราเนี่ยก็ยังคงไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับผมในการนำเอาสู่ soft touch หรือหนังแท้เข้ามาใช้ในตัวรถมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งยังคงรักษา character ของความหรูหราไว้แม้ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่มีการปรับให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ก็ยังถือว่าทำมาได้อย่างลงตัวแล้วก็ดูเหมาะสมกันทั้งสองแบบนะครับผม นอกจากนี้ด้วยยอดขายของรถตลาด B segment นะครับที่ทาง Toyota Camry ได้ทำไว้ถึง สองแสน กว่าคันในประเทศไทยนะครับผมก็ถือว่าทำเป็นตัวบ่งบอกถึงความยอดเยี่ยมของ Camry ได้เป็นอย่างดีนะครับถึงความนิยมแล้วก็ความสนับสนุนจากผู้ใช้นะครับที่มีจากเสมอมา อย่างนานนะครับด้วย generation ของเครื่องยนต์รุ่นใหม่ครับ generation ที่ สี่ ของรถไฮบริดนะครับผมน่าจะตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทีมงาน TorqueThailand Channel ด้วยครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าคราวหน้าเราจะนำรถอะไรมาให้เพื่อนได้ชมกันอีกนะครับผมไว้พบกันครับ